Yes!
ทางโน้น
ต้องคายได้ที่ถูกประหารชีวิตแกยอมแล้ววะ
ยิงเป้าก็ยอมละ
ยอมแพ้ซะเถิด
ไหนไหนหายไปไหน
อยู่นี่เจ้าช้าง
เฮ้ยทางไหนทางไหน
เสียงเสียงแว่วๆ
จะจะโอ้
ระวังตกจากหอคอยย่นเนอ
เฮ้ย
อ่า
กินอิดสบ้างเถอะแก
ดีป่าเลย ไม่แม่นเลยป่าเฮ้ย
เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้ตามมาเลยมาฟ
เกลียดเกลียด ไม่ไหวแล้วมั้ง
เฮ้ยบอกให้ตามมาไงเล่า
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเออตามมาช่วยปอดไปได้โถ่เอ้ย
ตามตามตามเลยจะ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 
ลงมาสิเร็วๆเข้า
รู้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 
โอ้ ทำศอกไปได้อย่าศอกที่อย่าศอก ค่อยๆรูดลงมารูดลงมา
ฮะ แฮร์รี่
ฮะ
นี่แกใส่น้ำหอมด้วยเหรอวะเนี่ยฮะ
กลิ่นน้ำมันก๊าซโว้ยชุ่มเชือกเลย
ใครว่าจะบ้าเอาเชือกแช่น้ำมันก๊าซเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีทางแล้วนะโธ่
โอ้โห
จะ
Merry Christmas!
สวยแล้วไงเฮ้ยตายขึ้นไปเร็วสิ
เย้ย
เร็วสิ
ตาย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 โอ้ย้
โอ้ย โอ ย
ใจคอมันจะเผาคาเชือกเชียวเหรอ
ไอ้สับปะรดเอ้ยมันเผาจี้ก้นมาแล้วขึ้นไปสิแล้ว
ซาดิส
หมา
โอ้โห ก็ขึ้นแล้ววะ
เร็วอีกหน่อยได้ไหม speed speed หน่อย
ก็เร็วแล้ววะ ก็ speed แล้ววะ
ขึ้นไปสิ
ขึ้น ทัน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 
ขอแซงหน่อยฮะขอแซงหน่อย
ทันแล้วทันแล้ว ทันแล้ว
มันร้อนว้าว ว้าวว้าวว้าว บ้าจริงลงไป เฮ้ยอะไรลงไปโอ้ย